Đó. Nyob zoo na. <coughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເນາະ. ອ່າ ມື້ນີ້ຮູ້ຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຫຼາຍເນາະ ອ່າ ສຳລັບມື້ນີ້ Nyob zoo yom, hnub no kuj yog ib hnub zoo tshaj plaws yom, zoo siab tshaj plaws li. Leej twg los ces los koom kuv na. Leej twg los lawm ces los koom kuv yom, hnub no yom. À. Yog ib hnub zoo siab tshaj plaws na. À, kuv tus YouTube Qhib Nyiaj Lawm yom. À. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຍາມແລງເດີ້ ມັນໃຜເຂົ້າມາແລ້ວເຂົ້າມາທັກທາຍກັນໄດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິມາແຈ້ງຂ່າວດີເນາະ ຂ່າວດີກໍຄື YouTube ຜ່ານກົດແລ້ວເນາະ ອ່າ ຜ່ານກົດແລ້ວ. ສະບາຍດີ. ໃຜທີ່ວ່າເປັນນ້ອງໃໝ່ເປັນນັ້ນກະເຂົ້າມາທັກທາຍກັນໄດ້ເນາະ. ກະຊິມາແຈ້ງຄ່າວໆປະມານຢູ່ໝ່ອງຫ້ານາທີເນາະ ຄືເມື່ອກ່ອນ ມື້ ມື້ກ່ອນຫຼືສອງ ສອງມື້ຫຼັງນີ້ເນາະ ອ່າ ມີໜັງສືຈາກທາງ YouTube ຄືວ່າຈະມີກົດລະບຽບທີ່ອາດຈະມີການປ່ຽນແປງເນາະ ແຕ່ວ່າກະດີໃຈແລ້ວທີ່ຂອງຂ້າພະເຈົ້ານັ້ນຜ່ານໄປແລ້ວ ອ່າ ຄືຕາມເກນມາດຕະຖານຂອງທາງ YouTube ເນາະ ອ່າ ກະຄິດວ່າໜ້າຈະບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງແລ້ວສຳລັບ ອ່າ ກົດລະບຽບໃໝ່ເນາະ. ອ່າ zoo siab ntau yom tias kuv tus YouTube ນີ້ກູຜ່ານກົດແລ້ວ yom raws li txoj cai ntawm YouTube lawm yog li ntawd lawm yog leej twg ho tau los pom los yog tau los saib yom kuj ho pab txhawb nqa kuv thiab vim tias ntev ntev no lawm kuj tsis tau los ntsib nej nyob rau hauv no thiab yom pheej hauj lwm ntau thiab ces tso cov video ua dog dig xwb yom tab sis kuj yog qhov zoo siab tshaj plaws tias nws kuj ผ่านหมู่เตาอย่างจงเชียเลยอ่ะ เจนู่นเลยอ่ะตอนเดว่าเลยฮะไปถึงอยู่อ่ะชิชิเชิงกันเลยอ่ะชิลูกชิป้าหมดเลยอ่ะตอนเดอ่ะยังที่ตัวฮอถึงชิเตาอ่าอ่าผ่านเลยอ่ะถึงชิเตาเจ้าเกจอใจอ่ะในกูอยากแต่ในสาก็ในทอมุตคอนได้อ่ะอ่าฮอชนแต่ชินหงเลยอ่ะชิติต่อเตาอ่ะกูมัวอยากที่เดี๋ยวจงอยู่เคลียร์ตัวนี้ก็หมูเตาใช้ดัวเทียก็หนึ่งหอพันอ่าเตาจงแต่เรียวเชื่อสายอ่ะ ยาลินดาละอ่าในที่ฮอตเราใช้แต่วิดีโอเนาะเราเขาปัดเชิงการกูเทียนู่นเนาะจะอยู่เราอ่าเคลียร์นี่ไม่ไม่ลินแต่เดี๋ยวอ่าย่อยคอเกลงเชียชับเลยแต่กูอ่ะอ่าแต่รู้ส่วงอะไรเนี้ยกูเราว่าเตี้ยจะอ่าเถารู้อ่ารู้อีลินดาวอ่ะรู้อีลินดาวรู้อยู่เรารู้ลินดาวเราเราแต่ชินเนาะ <coughs> กูเสลียนเราเต้าเลยเดี๋ยวอ่าว่าเต้าลินเดี๋ยวชารู้ลินเดี๋ยวอ่ะเจกูปอเต้าเดี๋ยวกูถอหมูเต้าอีคอจงเลยกูถึงชีเต้าจอเลยอะไรเงี้ยอีลูกชงเดี๋ยวอ่ะเจเรื่องที่เขาเต้าเราใช้เต้าเราปอเราฮะอ่า <coughs> ไปชี้เชิงการให้น่ะชี้เชิงการก็ไปให้อยากหมูเต้าได้ชั้นเนาะเที่ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่เขาจึงเขาชี้เต้าอยู่กับพี่วัวซื้อเขาชี้เต้าป้อชี้ละอ่ากูเขาชวนเดินนงที่อยากกูมัวสองทางที่เดี๋ยวนี้ว่าเต้านี่อ่าหมูเต้าจงเที่ยหมูเต้าใช้ชี้ชื่อเหลียไปเปล่านู่อะไรอ่ะเดี๋ยวจะเราเกิดเป้าที่มาลีเราว่าอ่ามุนจีจะนี้เต้าอย่างที่อ่าอยู่ชุดเต้าเชียนะเต้าเชียที่ยังเต้าเสียอ่าอย่างเดินนู่นนอมอนอกูจลันชีเนลินเดอเสียเจกูว่าที่จะเชื่อแต่ในเสดยนชีจะเกินนกันยจงเทียลังที่ของตลอดใช้เลยล่ะอ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดกูเทียอย่าง我真的。